โดยพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมกับก้อยกับแปะ กับก้อยกับแปะ ฮิเชียวฮิเชียวนี่เนาะเฮ้ยสบายสักกะไปน้ำ สาว ทำอะไรหรอทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงไหมลอย
สบายดีพี่น้องเว่าพื้นโอ้ยเว่าพื้นเฮ็ดปวกออกพันออกอยู่ดงพี่น้องเอ้ย บัดแถวหวยมันนี่ว่าพออันน้องแทนไป
มันคนหลาย
หลอดแต่เนื้อสอดใต้หลอดแต่ใต้สอดเหนือ
ไปขัวเจ้าสิใต้สิยากปะวะ
โอ้ไปแต่ดึกๆโพ
คนมันหลายเกินเนาะ มันแออัด
กระโบพ่อ พ่อดอกออกพันออกอยู่ดง
น้องดำ
มันเป็นดงเป็นคึมมันสุ่มมันเย็น
น้องมินนี่
สบายดีป้าลูก
จะมายังอยู่ ฮะ
มาเอาให้ปลูก น้องดำน่ะก็สิบ่มาโนนสูงนะคะน่ะให้ตาน่ะสิเล่าให้ฟังพี่น้องเมื่อวานนี้ แม่มันบอกให้เฮาว่า ก็มันสิบ่ไปโนนสูงนะเฮ้ยมันเป็นหยัง ว้ายแม่เฒ่าว่า คันปิดโรงเรียนแล้วมาเลี้ยงงัวให้ละบ่าวเด้อแล้วญาติละบ่าวเอาอยู่นำ
แม่นจีดำ
แล้วบ่มา
ตอบมาเดี๋ยวนี้
อืมแม่มันว่ะ
อืม จะว่าให้หน้าให้ตาไปช่วงโควิดตอนนั้นนะ
อืม อืม ส่งไปโรงเรียน
ห่ามึงเอ้ยไผสิเอามึงอยู่นำนะ
ถ้าหัวจ้างนั่นนี่ยังบ่ให้มาเหยียบแล้วดิน
ดำ พระสิอยากได้สู้มาเปลืองข่าวกูนะบ่ฮะ
เขาเองสิเบิดอยู่
อีกระเทย เอามาเบิ่งดู
พี่น้อง
กระเทยฮีปึก
ไปกับขี้เท่าตี
อืม
สวัสดีพี่น้อง
นางลงดีๆแน่
ก็งามนะฮะ
มันยังยอมซียังกระสางของมันดอก
อืม สวัสดีพี่น้อง
สิเบิ่งมันผ่านหรือยัง บ่ อีสายแดงมันก็ไปติ
ไปใส่
ไปอัน
เอา เออ
แม่นมาตอกต้นเฮือนนะบ่
ยังบ่ทันแล้ว บ่มันไปเอาเฮ็ดนะมันไป
แล้วมาเอาในเฮือนเท่านี้แหละ
อืม
เอา
บักแหวยังว่า เอาพุละทง
เฮ็ดออกออนไลน์แล้วมันว่าห่วยแน่นอนสิ เขาประกาศขายลงเฟซบ่
เพชรบวกบ้านพี่น้อง
สิเบิ่งกันช่องยูทูบให้อีกระเทยพี่น้อง มันผ่านหรือยัง สิได้รอโฆษณาเขา <coughs> เทิงฟ้าคือเป็นจั่งใดวะมื้อนี้หึ
คันมีปลาก็เอามาขายแน่ว่าสิ
ได้ขายอยู่เนาะ เอาบ่ให้ปลาจอย
ที่ไม่มีลุยวิ
ปลา
ปลาของน่ะ
ตอง มีแต่นี่ก่อนโต
ตัวจะไหน
ก็สิลอยไปนะหัว
สี่พันแล้ว อ่ะมาจับกล้องกูดูซุ กูสิเฮ็ดอิหยังให้มันแล้ว
อืม ปลาพ่วง ถามปลาจังหง
ครบสี่พันชั่วโมงแล้วพี่น้อง
ล่างคู่ บ่ต้องอาปากให้เหลือใจโลก
สั่ง
เนี่ย เปิด
เฮยฮีปึก
เปิด ผ่านเลยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าลุงเลาว่า ต่อไปก็แล่นบ่ให้เว้า
หามหาม
เวลามันไปอยู่
บอสหัวบอส
ต่อไปผ่าน ต่อไปผ่านแล้วก็บ่มาใกล้บัดนี้
มากายคือเก่าไปน้อง
มันไปเลยเหรอนะเอ้ย
ถ้ามึงไปเลยนะมึงไป มึงไปเลยนะ ดี อีจ่อยเอ้ย
หากลับมาอยู่ประจำพี่น้องดำหน้าคือกัน
หน้าเจ้าของอีกแล้ว
ไม่ได้มาพ้นพระ
ไป
กูอยากหัวเด้
แม่
ไปเห็ดน้ำมัน
มา
แมงคิงค่ะว่ะ
ทำไมจะเป็นน้ำพัวใหญ่
หัวเข้าไปยอกเออคือเก่าพี่น้องเห็นหน้าคือเก่า
ไม่ใช่หน้าของมึงเลยเฮ้ยตรงไหน
นุ่งสูงพี่น้อง
อ่า หน้าอยู่โนนสูง
มองพวกเราตรงอยู่นะ
ห้องเท
มีอยู่สามธง
สาม
โอ้เกียใหญ่เขาเมื่อแล้ว
โอ๊ย
อ๋ออ๋อดอมแล้วลูกงุ้มไว้
โอ้ยระวังเด้อ
อยู่ด้วยความหวาดเสียว
สอง
ใกล้เขาใกล้เขา
สองหมาพี่น้องไอ้หล่น
นี่งุ้มไว้แน่เลย
พอดีไอ้หัวโนพอจะขึ้นตัวเก่า
ร้อยมาหัวเด้อ
การเฮ็ด YouTube ก็บ่แม่นว่ามันสิง่ายง่าย บ่แม่นว่าสิจับกล้องขึ้นมาแล้วสิถ่ายคลิปแล้วได้เงินโลด
ไกล
มันต้องมาจ้อง จั่งซี้ จนเบ้าตากูนี่
บอกมาแล้ว
จนหน่วยตากูสิหลุดออกจากเบ้าตา โอ๊ย
น่ะ
โอ๊ย นั่น โยนโยนลงใส่บักดำ
ร้อยเอาไป ผมบอกรถไปหน่อย
<laughs>
มื้อนี้มันลงดุอีหลีเนาะ
เจอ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 ที่อันน่ะดำนี่
ร้อย
ดำไก่ที่ตอกเอาไปไว้หมอไป
มื้อนี้ยังก็ลนดุ
อันค้ามาเลย
นั่นเด้น่ะ
คนมาครับ
เจ๊เบิ้งอ๋อ
อืมเหลืองตามเหลือง
เจ๊บักเสือบักสร้างอ๋ออืม
อันนี้นะ ลงไปไว้ก่อนซื่อๆดอก
เอาไปไว้หมอเอาปูหาม
แล้วยังสิได้แก้ไขใหม่อยู่
นี่หมอบ่แม่นสิ
เพราะว่าลงไปหั้นให้มัน ขอให้มันแบบ
เจ๊ไว้หมอน่ะมักม่วงจุก
ขอมันผ่านแล้วก็ลงไปซื่อๆนะพี่น้อง
ว่านี่น่ะอีมวยมันเห็ด
แบบกรอก ข้อมูลอิหยังลงไปซื่อๆ
มะม่วงแตก
แต่บ่แม่น เอ้ย แต่บ่แม่นข้อมูลตัวจริงนะ เป็นข้อมูลสำรอง
อันมันเท้าดีทำเรา
ตอนแรกว่าคิดว่าช่องมันผ่านตั้งแต่ อั่น ตอนที่ช่วงที่มันหายตัวไปน่ะนะ บัดแล้วเพราะว่ายังบ่ผ่าน
เออเลี้ยงละอืมไปเอาเกมเนาะพูดมันเราก็ใส่หาอยู่มันยังมันอยู่
เที่ยง
โอ้ยแย่มันหลัดทง
นี่มาต่อ
ลัดตุ้งออกมาบ่
กินข้าวกับปลา
คือบ่ให้เขาตัดทางกันเนาะ
มันบ่จำเป็นต้องลาดดอก
คือบ่ให้เขาตัดทาง
มื้ออื่นแล้วลงมาหาเขาแล้วให้เขาเบิ่งให้ บางทีมื้ออื่นโฆษณามันก็เข้า
บ่เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังละตกเป็นหยังก็
เบอร์มึงอิหยังอีจ่อย
เออ
เฮือนให้เจแสดงพุ่น ถ้ามันจะมา
เธอจับ
เบอร์มันอิหยังเกาะ
สูงก็ได้
ที่เมมไว้นะ
แค่ว่ามันหยังกับไปหากู
กูขี้คร้านกดออกเด้
กูเนี่ยเอิญเอามัน มันสิไปหากูในสายสาว
เบิ่งแหน่เฮ้ย
มันก็ไป
เบอร์ซะจอยนะ
เตียงเบิ่งดูหาเบอร์มันน่ะ
นั่งก่อน
ก็เอามาเบิ่ง
เอาว่าสิเมื่อตายขีด
ไวๆโอ้ย
ปลา
แม่มาไม่แอบจอยนะเฮ้ย
แม่เจ้าระวังเด้อแม่เด้อ
ในโทรศัพท์นะ
สิเมื่อตายขีดอันเฮือน
อ่านี่
เบิ่งไวๆ
ตายแดก กูถ่ายคลิปอยู่ใช่ปะ
เอาใส่หม้อเอาไปนะ
ให้ป้าแท็กมาเบิ่งให้ก็ได้ป้าแท็กเบิ่ง
นี่
ไปที่ฟังไงมะมา
ดู เจ้า
เบิ่งดูเบิ่งดู
ถูกหัวพี่น้อง
แกงและเฮ็ดปวกน่ะ
เจ้าของก็จื่อช่อง <laughs> ชื่อ
บ่บ่ทอน
เบอร์โทรก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกแกงและ
มันบ่จักหยังดอก
อ้าวไก่กินได้หรือปะ
ฮะ
ไวๆไวๆ
เฮ็ด
ไม่
ศูนย์สอง
บาน
ใส่
ศูนย์
แล้วจังหวะ
เก้าอีสาน
นี่ได้ของอีแม่อีมิ่นนี่
เก้าแปดศูนย์สี่
คนละทงกับมึง
เก้าแปดศูนย์สี่
แม่เรา
สอง
คนละเอา
สอง
หนึ่งสามสี่
สอง มันหลายคน
มันฟังเออมันฟัง
กระทงเดียวแบบบ่พ่อเฮือนคนน่ะ
มามาบัดนี้ซะจอยพ่อหมองม่วง
ไปนางพูดทางมาเก็บมะม่วงนะ
สองทงน่ะตักแต่เดียว
บ่แล้วจังเก็บ
อืม
ไปนั่ง
อ่า
โป๊ะ
มันหักบ่มีกินใครกว่า ใครกูบ่ได้กินบัดดงพอ
แล้วก็มีปลาคองมือสาวคุณลูก โอ้มันก็โลแต่จะเอานะเลยช่วงนี้นะ
มันก็กิโลละร้อยนะนะ
มันก็สิโลละร้อยแล้วปลาขาว
เออโลเอาบ่เฮ้ย
เออเนาะ
เอาบ่เอามาเสียพี่มาพี่มายัง นี่ก็มาเสียประตูแต่ว่า
ไอ้ระบาดเมื่อพันได้กู
ก็รอการตรวจสอบประมาณมื้ออื่น
มาละใส่อีกแล้วก็มัด บัดแล้วบัดเฮาไปปิ้งน่ะจิ้นได้จะกินอยู่นะ
มันคือตกมาดุแท้บ่หมากม่วงกะเนาะ
เสียดไปเสียดมาอยู่
เอากระไก่หัว
อีที่กูไปถ่ายกูอยู่ถึงกูไปถ่ายกูไปสั่น
อืมเพิ่มได้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
โอ้ยกูบอกบักมีเอา
สั่นเอาหมัก
เออ มื้อ
กู
ม่วง
อื่นก็ผ่านตรงนี้มื้อฮื้อ
นำแม่ใหญ่มึงมาให้กูกินแม่เด้อเออ
อีกประมาณ
มันบ่ได้บอกบอก
โอ้ ติดเสาร์อาทิตย์ ประมาณจันทร์อังคารพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
กูนำแม่ใหญ่มึงมาให้แม่เฒ่ากู
โฆษณามันจั่งสิลง
เออ
มันจั่งสิเข้า
บันไดในเรา
อืมสาวจอยเพิ่นก็สิฉลองแล้วบัดนี้
ไก่เพิ่มบ่ได้นี่
มันสิหนีไปตายไส มันสิหนีไปตายไสได้ มันหักเฮ็ดเป็นตาซังนะ เวลามันเฮ็ดเป็นตาซัง
อืม
เออ
โอ้ยจุกกับไปหาหล่อสองก็ตามหนองนี่ละ
บ่ได้หมายความว่าสิให้มันมาอยู่ในนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงดอก
สองโตกับพ่อ
แต่สิ่งที่มันทำมันทำบ่คือ อีกะเทยฮีเคียวนี่นะ เอาไป
ลายบ่หาเพื่อนะ
เท่าใด สองหมื่น
ไประเบาแล้วนะ
เสี่ยวมึงเห็นกระทามอยู่ เอามาแล้วแล้ว
กดตัวกลางนี่บ่ลุง
เวลาถ่าเวลาถ่ายคลิปนะเว้าซ่าซ่า
ว่าไว้
อย่าว่าไวที่จริงแล้วมันเว้า
ฮักสิว่าซ่าๆพี่น้อง
คันมันเว้าซ่าซ่านะมันก็ฟังรู้เรื่องอยู่
ฮักสิว่าซ่า
ก็
ปาก
มันก็ชั่วโมงมันก็ผ่านไปที่เรียบร้อยพี่น้อง
น้ำแกง
กะเทยฮีปึกตัวนี้นะ
แกงจืดนะแม่
แม่ว่าไหมคะ
ๆฮักสิว่าซ่าๆพี่น้องให้พี่น้อง
จอยว่าอ่าง
พังพี่น้อง
เว้าซ่า
อันนี้มันแซ่บ
เพชรจอยว่าอ่างคือว่ามีมีคนยังยังมากินมาตัด
อ่า
โอ๊ย
อ้าว
ติงหน่อยหนึ่งก็
เออว่ะมึงออกก่อนแล้วว่ะ
ไปเก็บหมวกไปไหม
พูดลงสนาน
เรื่องสเต็ปมึงละมาเลยหลัดถงมากูยอมมึง
อืม
กูก็หลัดถุงไปแล้ว
มา
มึงหันมาพี่ก่อนดูอีซ้ายแดก
มันตกมึงมึงก็เปื่อยย้อนมัน
เก็บหมวกไปป้า
มึงนี่
มึงต้มกูตีหานี่จอย
กันเว้าเรื่องสแต็ก
สบายดีเด้อพี่น้อง
อีเกาลาวหั้นเด้มันสิเอาหยังมาให้กินกูบ่รู้
อ่า
บอสแตกก็ออกมาสั่นพี่น้องเลย
มันป้าไปสอง
มันกูบ่ได้อยู่ดอก
เอา
ถ้าส่วนไปอยู่
อีภาษา
กูสิไปบรรณาการ
ป้านสิบมาไปบรรณาการปะนะ
เอ้า
ไปอยู่บนมือมึง
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ขอบใจหลายๆเบิดซุคนที่ติดตาม เจดำมันไปไสซุมื้อนี้
ไปป่านพายมัน
ทางขายบ่
อืม ซ้ำนี่ล่ะ